หลอมาลงมานี้ เฮ้ยมานี่ก่อนมึงไปไหนมึงไปไหน เร็วๆกลับมาก่อน
มาที่ของเราดีกว่าที่สระน้ำดีกว่า
พี่ปะข้างหลัง
หรือตรงนี้เอา
แล้วใครมันขึ้นรถไปมันไม่กลับมาไอ้เป็นดีหรือใครอ่ะ
มา
ใครอ่ะมึงมาดิ โฟน
เดี๋ยวพรุ่งนี้มี
อันนี้เขาประชุมส่งกันแกงวันละ25,000นะรู้เปล่า
คือง่ายคือง่ายๆสั้นๆนะง่ายๆเลยสั้นๆเลยครับพรุ่งนี้เราไปหาเช่าลงเช่ารถพร้อมตีกันไหมครับ
โอ้
เอาดีพรุ่งนี้แล้วเหรอ
ใครอยู่แต่ประเทศมันก็มีอะไรให้ตื่นเต้นแบบนี้แหละอย่าพรุ่งนี้มีตี
เอาดีของใครอ่ะ
หมดแล้ว
กูเล่นไม่มีตีหรอกเฮียใครตีกูจริงๆนะเอาเงี้ยใครตีกูกูยอมอ่ะกูยอมจริงแล้วหลังจากนั้นอ่ะอย่าแม่งเจอกูถ้าใครจะมาตีอ่ะกูยอมเลย เออ ถ้าจะตีกูจังหวะนั้นกูซนจัดเลย
เย้
ครับพี่ชายครับช่วงนี้ขออีปอร์ตก่อนพี่ชาย
โอเคละหลักๆก็คือเรื่องเงินเรื่องทองเนาะ ก็ วันที่11ขอให้ทุกคนเคลียร์ทุกอย่างเรื่องเงินแล้วก็ cap ด้วย เรื่อง cap อันนี้สำคัญนะเรื่อง cap เนี่ยเพราะว่า เราของน้อยแล้วนะเรื่อง AD เรื่องอะไรมันก็น้อยตลอดแหละจริงๆเราไม่เคยฟูไม่เคยเฮียอะไรหรอกเพราะเราตีกันบ่อย
เจน
ครับพี่
มึงทักไปหาเบอร์25ตัวที่ถามว่าเขาขายบ้านเท่าไหร่
แล้วก็เฮียอะไรดีวะ ก็เรื่องคนที่แข่งอีสปอร์ตอ่ะพูดอย่างนี้เลย หลังจากเนี้ย ถ้ามึงซ้อมถ้าพูดตรงๆนะถ้าซ้อมเวลาเดียวกับคนงัดลูปร้านอ่ะ ก็จะให้จ่ายเหมือนกัน ให้พี่เกตพูดก็ได้อ่ะเพราะพี่เกตมาเขาอธิบายละเอียดนะ
ไอเรื่องไปอีสปอร์ตอ่ะคืองี้ถ้าอีสปอร์ตพี่ถามหน่อยเองจะซ้อมกี่โมง ขอเวลาแบบชัวร์ๆของพวกเองกี่โมง
มันคือทุ่มมาตีไปว่า2 ทุ่ม
ทุ่มหนึ่งแล้วกันทุ่มถึงเที่ยงคืนแล้วกันอย่างนั้นถ้าทุ่มถึงเที่ยงคืนอ่ะพี่อ่ะจะให้พวกเองอ่ะก็คือส่งเงินแก๊งเหมือนกับคนอื่นทั่วไปแล้วคนที่อยู่ในเมือง ก็คือจะมางานร้านไปแข่งอีสปอร์ต10 กว่าคนอยู่ในเมือง20 คนก็คือต้องเป็นเวลาเดียวกันแค่นั้นจะได้แบบไม่เอาเปรียบกันแค่นั้นเหมือนกับอีสปอร์ตก็คือไปงานแก๊งเหมือนกันเหมือนทำเพื่อแก๊งเหมือนกันแล้วคนที่อยู่ก็ อยู่เพื่อแก๊งเหมือนกันทำเพื่อแก๊งอ่ะแค่นั้นเองง่ายๆส่งเหมือนกัน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ประมาณนั้นแค่นั้น
ด้วยนะครับ
แล้วถ้าสมมุติมันกำหนดเวลามายังอ่ะตั้มเรื่องแข่งอีสปอร์ต
คิดว่า20น่าเริ่มน่าจะรู้ก่อน20น่าจะรู้แล้วแต่ตีไปว่า20คือแข่งนะ
อ๋อ20ประมาณแข่งใช่ไหม คืองี้ถ้าก่อนจะถึง e สปอร์ตประมาณสักอาทิตย์หนึ่งหรืออะไรจริงๆอ่ะ10 วันอ่ะเดี๋ยวลดให้แล้วพวกเองจะน่าจะซ้อมกันหนักหนักหน่วงอ่ะ นั่นแหละเดี๋ยวจะลดให้ใกล้ๆแล้วกันเรื่องเงินแก๊ง e สปอร์ต นั่นแหละมันถ้าเรื่องเงินแก๊งก็มีแค่เนี้ยแหละ แล้ว ตั้มเราจะให้น้องพักกี่วันอย่างที่คุยปะ
ก็11ก็คือถึงวันที่11จะให้ มีเวลาถึงวันที่11เรื่องเคลียร์เงินที่
11ก็คือเหมือนกับว่าตอนเนี้ย 7 8 9 10 11อีกประมาณ4-5 วันที่จะถึง ก็พักเลยไม่คือเงินแก๊งไม่ต้องส่งนะภายในนะให้ไปหาบูธเงินตัวเองนะไม่ใช่ว่าพักเสร็จปั๊บ ผมชิลพี่ผมแบบไม่ส่งเงินแก๊งผมก็ไม่หาเงิน เพราะอยากให้รู้ไว้ว่ามี story แต่ละรอบอะคืออย่างน้อยต้องมีเงินติดตัว 1M ขั้นต่ำจริงๆคือ 1M อ่ะคืออย่างน้อยติดตัวไว้หาเช่ารถใครไม่มีรถมึงก็ไปฟาร์มใช้เวลาเนี้ยไปฟาร์มให้มันเต็มที่ แล้วคนที่ยังไม่ส่งเงินแก๊ง ไปจัดการวันที่11ก็คือพักให้คนที่ค้างอยู่ไปส่งเงินแก๊งแต่ถ้ายังไม่ถึงเวลานั้นอ่ะถึงเวลาที่11แล้วเงินแก๊งเก่าอ่ะยังไม่จ่าย คราวเนี้ยจะปรับจริงๆด้วย
เอ้ยพี่เกดพี่12ก็ได้พี่
12ก็ได้
12ก็ได้12ก็ได้
วันนี้วันที่7แล้วเนาะ
12ก็ได้
นั่นให้ประมาณ6 วันเลยแหละอ่ะ6 วันก็ไปพักคือพักเลยแบบไม่ต้องส่งเงินแก๊งไม่ต้องอะไรคือเดี๋ยวค่อยไปคิดเริ่มใหม่วันที่12ว่าจะเอายังไงต่อ เรื่องเงินแก๊งนั่นแหละประมาณนั้น แต่เรื่องงานร้านอ่ะอยากให้มาช่วยแต่เดี๋ยวเรื่องของอ่ะจะแจกแค่เพนกับเกาะพอไอ้เพนกับ AD พอเกาะจะเก็บไว้เล่น story น่าจะได้อยู่แหละ เพนอ่ะ เพราะว่าเวลาเล่น story เราได้เต็มที่กันไง งานร้านมันก็เหมือนกับเราเอามาคุม loop แรก loop อะไรเงี้ยที่เหลือเรามันก็จะเป็นของเรา หลักๆก็ประมาณนั้นแล้วก็พวก airdrop อะตั้มเอาไงกับน้องก็คือจริงๆก็พี่ไม่อยากเล่นหรอก
ไม่ได้มันไม่ได้ ได้แค่ร้านถ้าพูดตรงๆนะ
ใช่คือจริงๆก็ airdrop อะไรก็ปล่อยเถอะเพราะ มันได้ไม่คุ้มเสีย
มันต้องใช้คนทั้งใช้ของเยอะไปหมดเลยเกาะเอาพูดจริงๆก็คือติดลบบทตอนเนี้ยไอ้เหี้ย
เพราะตอนนี้ติดลบคือที่ให้พัก5 วันอ่ะไม่ใช่ให้พักคิวนะก็เหมือนงานแก๊งปกติใช่แต่ให้พวกเองไปเคลียร์เงินติดลบว่าไง ใช่
เฮ้ยมึงจะปล้นทำไมเนี่ย
ประมาณนั้นก็เหมือนตอนนี้คือให้ชิวๆกันก่อน นั่นแหละประมาณนั้น
ไม่มี AD ไม่มี AD
แล้วมีใครอยากจะไปแบบ พักแก๊งไหมมีใครอยากจะแบบไปพักหรือว่าจะ
กูหมดแล้วกูทำ
ออกไหม
แฟนผิดชุดรถที
พี่เป็นดิมี AD ป่ะ
เออเนี่ย
ยกมือบุกลินยกมือเหรอ อ้าว นี่ล้อหลอกนะ
มึงเล่นใจเย็นนะ
แล้วไอ้ cover เป็นไงสรุป จะต่อหรือว่า จะต่อหรือว่าจะพัก
พี่
ก็ได้เนี่ยชุบกูดิ
ก่อนครับว่ามัน
ไอ้มีชื่อชมบ้านช่วยตั้มหน่อย
มันจะเข้ามาหาอะไรไหม
พี่เกต
ว่าไงเจน
ไอ้แจ็คมันบอกว่าอยากจะเล่นต่อ แจ็คกี้ยัง แจ็คกี้เต็มหดอ่ะ
ก็กูเพิ่งเอามันออกแก๊งไปวันเนี้ย
ก็มันบอกผมในดีเอ็นบ่นว่าพี่เกตเขาจะเอากวกไหมว่ากูอยากเล่นต่อ
เอ้า
ดินพอแล้ว
เอาออกแล้วไม่เป็นไรพี่
ไม่คือพี่อยากถามมันว่าให้มึงไปคิดเอาไงเพราะว่ามันต้องมีส่งแก๊งมีนี่นะมันบอกว่ามันจะสอบหรือมันจะอะไรอย่างอะแหละเดี๋ยวกูบอกถ้าไงก็ออกก่อน เอาคนที่พร้อมเข้ามา แค่นั้นเอง
อีกสล็อตอะผมคิดว่าไอ้นั่นอะ พี่เกตไอ้ ซูชิเพิ่งออกไปพูดตรงๆยังไม่นี่หรอกจริงๆ
คือง่ายๆเลยใครที่เพิ่งเข้ามายังไม่ถึง2 อาทิตย์
มาเข้าแล้วออกไปเลยอ่ะไม่
พี่แมวละ
พี่แล้วพี่สารอ่ะพี่
ใช่นั่นแหละจะบอกไอ้นั่นแหละไอ้ซาน
มันรออยู่นั่นแหละ
เขาถามผมทุกวันเลยว่า
นั่นแหละ
เขาไฟเขาหมด
ใครมีปัญหากับคนชื่อซานไหมที่เคยอยู่กากีนัง คือก่อนหน้าอยู่กากีนังคืออยู่อาชูล่ากับพวกไลท์พวกแหละใครเคยมีปัญหาไหมเอางี้ขอแบบป่าล้านะ ถ้ามีปัญหาก็เคลียร์
ผมไม่
เป็นไรหรอกถ้าแบบมันแยกวงดังมาก็ไม่เป็นไรหรอก
พี่เกตใช่คนชื่อไอซานป่ะพี่
ฮะ
ใครนะพี่ใครนะพี่ใครนะ
ที่ดูดเนื้อเหรอ
ที่เล่นโตบาหัวแดงๆอ่ะ
ที่เคยอยู่กากีนังอ่ะ
แต่เขาออกกากีนังมาอาทิตย์กว่าแล้ว
เอาโปโลใช่ป่ะใช่ป่ะโปโล
ทำไมถึงออก
ดีๆดีๆอย่าพูดเล่น
ไอ้นี่ป้านามสกุลดิบป่ะพี่
ไม่ใช่
ไม่ใช่หรอ
นั่นแหละนั่น
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
พวกนี้แม่งแบบ หาสาระไม่ค่อยได้
ทำไมเขาออกกับพี่เกตถามได้ไหม
มันก็เขานั่นแหละเดี๋ยวว่ากัน
โอเค
แต่ว่าแต่ไม่ออกกูนะ
นั่นก็เดี๋ยวมันมีปืนด้วยแหละก็ดีเหมือนกันเพราะกูเห็นมันอยู่ตลอดเหมือนกันอ่ะ
บวก4เลยเหรอคนนี้ใช่ปะ
ไม่บอก3เดี๋ยวมันก็ตีของมัน
มีไม้มีปืนมีมีด
ผมติด
แล้ว เจตตี้เหรอเจตตี้อยู่ปะ
ครับเนี่ยเด้ง
โอเคครับอันนี้คือจะเป็นเพื่อนของแจ็คกี้
ใช่ครับสวัสดีครับ
ชื่อเจตตี้อ่ะเราลองแนะนำกันนะครับ
ชื่อพี่แม็กเนาะ
เรียก
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่แม็ก
ใช่พี่โจ๊กเกอร์พี่
ฮะ
เดี๋ยวฟังพี่ครับ
ชื่ออะไรจะให้เรียกแม็กหรือเรียกอะไรนะ
เจตดีกว่าครับเจตดีกว่า
เจตนะโอเคได้เพราะว่าในแก๊งมันมีเจต2คนไงเรียกเจตกี้เหรอเจต
อันนี้
ใช่หรอ
เจตตี้
เจตตี้เหรอเรียกเจตตี้ดีกว่า
งั้นผมเรียกแบบนี้นะพี่เจตเพื่อนแจ็ค
เรียกแม็กดีกว่าไหมถ้างั้นเรียกแม็กมันจะงงว่าเรียกแม็กก็ได้ผมไม่ติดนะ
เอามาเรียกแม็กไอ้ชื่อ
เรียกแม็กผมคิดถึงลุงอีก
อันนี้เขาเคยอยู่นู่นมาเคยอยู่ JK มาอะไรเงี้ยมีอะไรก็ลองปรึกษาหรือลอง
จะอยู่ยาวไหม
ก็ได้นะ
ตั้มหลานตั้มไหม
แจ็คเลยครับอยู่ยาวกับแจ็คเลยครับ
เหมือนว่าจะมาช่วยโปโลช่วยอะไรคุมพวกทีมมีสปอร์ตด้วย
พี่เอ้ยเฟี้ยวเลยอย่างนี้
โทษไปเห็นพี่
โอ้มาเชยัง
โคตรไกลกินหน่อยง่าย
มาเชยังเวอร์อ่ะ
ไอ้จินฟังกูนะขอด่าเก่งกว่ามึงแน่นอน
แต่หลักๆคนเนี้ยเขาบอกว่าเสียงอ่ะเสียงนี่คือแบบว่าปีศาจเลยนะเว้ย
คือพี่คนนี้เขาคือพี่โจ๊กเกอร์อันแฟร์
มาเชเวอร์จริง
พี่ตั้มอย่าดีพี่ผมมีเพ
กูจะตาย
มึงพูดไปเรื่อยโดนด่านะไอ้สัตว์
ไอโปโล
แต่
ไม่ตีทีกูจะตาย
อะไรนะ
แต่ปกติอะเวลาพวกผมจะรับแกงเข้าใหม่อ่ะมันจะมีแบบว่า
ถ่ายตูดลงกลุ่มเฟซ
มันจะมีแบบ ตีแก๊งอื่นต่ออะไรเงี้ยแต่คือตอนนี้มันซุนหมดแล้วก็คือต้องพักผ่อนช่วยกันฟาร์มก่อนนะ
ไอชุนเข้ามาได้ตีสอง
ปกติเข้ามานี่ได้ตีเลยนี่
เข้ามาทีไรได้ลั่นตลอดไอ้เหี้ย
รออะไรเข้ามาปุ๊บกูหายปั๊บเลย
เป็นแก๊งที่เล่นบ่อยสุดละ
ใช่เป็นแก๊งที่เล่นบ่อยสุดแล้วของก็คือไม่ แบบ คือเอาง่ายๆเล่นกับใจเล่นไก่นั่นน่ะก็เหมือนทุบหม้อข้าวอ่ะแต่ได้เหรียญมาอยู่
เฮ้ยโหลตั้มยังติดเล่นดิ
พี่ตั้มเป็นไรวะติดเล่น
เลิกดื้อได้แล้วตั้มหนักทำไม
พี่เกตพูดจบยัง ไอ้บ้าน30 ล้านนะเขาบอก
ขาย30 ล้านเหรอ
ใช่30 ล้าน30 ล้านเขาบอกว่าตั้งไว้30 ล้าน ให้ผมตอบว่าอะไร
เออไม่เป็นไรบอกขอบคุณครับผมมีอยู่20ทำ20 ล้านแล้วบอก20 บาท น่าจะแล้วก็มีใครที่ยังไม่แรงไอ้แนะนำตัวนะกิวแนะนำตัวไปยังอ่ะกิว น่าจะแบบรู้จักกันแล้วเนาะไม่น่ามีอะไรก็มีแค่เจ็ดเพื่อนของแจ็คกี้
ว่าไงนะพี่
แค่นั้นเอง แล้วตอนนี้แจ็คกี้ยังออกเลยว่าเอาไอ้นั่นเข้าแล้วเนาะตั้มไอ้ฟานะเนาะ
เดี๋ยวไอ้ซานมาก็ได้ผมอยู่ตรง
ได้นั่นก็
เออ
นั่นก็ไม่มีอะไรแล้ว
เดี๋ยวเจ็ดเพื่อนแนะนำตัวหน่อยเพื่อน ชื่ออายุอะไร บ้านอยู่ไหนเพื่อน
ได้หรือเปล่าเพื่อน
ได้มันเป็นแบบว่าเขาเรียกว่านะประเพณี
จริงๆอ่ะประเพณีของแต่เมื่อ
พี่เจลงสนามเลยครับพี่
ใช่
เจมาพี่เดี๋ยวจะทำให้พี่แนะนำตัวเดี๋ยวก็เดี๋ยวบัตติสมาต่อเลย
อันนี้จริงๆนะ
เอาเงี้ยเจขึ้นมาเดี๋ยวเป็นตัวอย่างให้ดู
นี่เดี๋ยวให้ลามเป็นตัวอย่างให้ดู
ใครมีข้าว ข้าวจานหนึ่ง
สมมติผมชื่อ
ลามไปน้อง
1069
แป๊บนะ
พี่คนนี้มาเป็นลูกของคน
ผมชื่อบางรามซอยแบดอายุ IC 22 23 LC ก็เหมือนกันพ่อแม่ก็ชื่ออะไรก็คงรู้แล้ว
สินเวอร์นวลควีน
ประมาณนั้นประมาณนี้ลองดู
เอาแค่ชื่อเอาแค่นี้ก็พอแล้วก็แบบ มาจากแก๊งไหนอะไรแค่นั้น
โอเคผมชื่อเจตตี้ครับผมชื่อเจตตี้ครับอายุ24ครับ OCAC ครับผมมาจาก JK ครับ
เพื่อนกันเจ็ด
บ้าน
อายุเท่าไอ้โปโล
บ้านอยู่สนามกอล์ฟป่ะครับ
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
อ๋อโอเคครับโอเคครับ แล้วก็ เดี๋ยวจะมีใครนะชื่อไอ้ที่เข้าใหม่อ่ะเข้าใหม่อ่ะชื่อเจษใช่ป่ะยังไม่แนะนำตัวอะไรกับกิวแล้วก็
เจส
แล้วก็ฟรีไทม์3คน
มาออกเลย
ลงมาลงมาลงมา
ลงมาเลย
คิวรอบสองแล้ววันนี้
คิวเลย
ไปเลยไปเลย
ยังรู้จักคิวเลย
บางคนยังไม่รู้จักเลย
คิวเจสทามไปเลยไปเลย
มันจะมีคนชื่อพี่เจษ คนชื่อพี่เจษอ่ะสองคนนะ แต่ว่าให้พี่เจษเพื่อนพี่แจ็คอ่ะให้เรียกว่าพี่เจตตี้อะไรอย่างงี้แต่อีกคนนึงชื่อเจษ
แล้วก็ใครอยากได้เบอร์คนใหม่ก็ให้เบอร์คนใหม่ไอ้ทิ้งเบอร์ไว้ในดักชนะ
แนะนำตัวเลยครับแนะนำตัว
แนะนำตัวเลยทีละคนพี่พวกซีไทม์อะไรอ่ะ
โอเคครับที่ยกมือนี่คือใครอ่ะ
อ๋อวันนะครับผมชื่อ
ไอ้วันชื่อในวันวันชื่อในวันชื่อ
แม่งตายลุยกะหรี่
แนะนำฟรีไทม์แนะนำ
สวัสดีครับชื่อซีไทม์นะครับอายุ IC 22 23ครับ OC 23ย่าน24เดือนตุลานี้ครับ
นี่มี
บ้านอยู่กรุงเทพครับ
กรุงเทพครับ
โอเค
ชื่อเจษครับ
IC ผมอายุ30นะขออนุญาตเรียกน้อง
เจเจยอง
เจต่อเจ
IC OC อายุ21ครับ
มาจาก มาจากแก๊งไหน
ซิกซิกครับซิกซิก
โอเคฟิกฟิก
ใช่พี่เจษปะอันนี้พี่เจษปะ
เจ
เจโอเค
อันนี้เรียกง่ายๆเจฟิกฟิกกับเจเจเค
เจตี้
เจตี้ก็ได้ต่อไปกิว
กิว25ครับ ICOC
พี่กิวเหรอพี่
โลโลประชุมแก๊งอยู่ปะเนี่ย
พี่กิวพี่กิว
อายุเท่าจินเลยอายุเท่าจินเลย
ใช่ใช่อายุเท่ากันจริงๆ
เจ๊โป้มันลอยมาจากไหนวะน่ะ
พี่กิวกินเยอะไปป่ะพี่
ไอจีนเขาทำอะไรกันวะ
แนะนำตัวแต่ผมพูดตรงๆนะพี่กิวไม่ผ่านกฎระเบียบผม
พี่กิวอย่างแรกเลยไอยพี่กิวผ่านนะเพราะว่าเขาโอน OC การที่
เอาจริงๆว่าเดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวกูจะรับคนที่แบบอายุ30บวกเป็นเพื่อนกูหน่อยวะแม่งมีแต่รู้แบบว่านี่
เอ้าพี่เกต30กว่าเหรออายุเท่าผมเลยพี่
ไม่เกตผม24แล้วเหลือ6 ปี6 ปี
พี่เกตผม
เอ้าเพื่อน
โอ้โห
เราไม่ใช่เพื่อนกันหรอ
โอเคน่าจะไม่มีอะไรแล้วปะนั้นเดี๋ยวอย่าลืมนะพักผ่อน5วันนะ
แล้วลูปร้านนี่คือ
หลุมไอ้หลุมร้านช่วยหลุมก่อนได้ไหมอีกกี่โมงอ่ะเต้ไปแจกเพลงอะแจกเพลงน้องอะ
แล้วพี่เกต
ไปแจกเพลงด้วยแจกเพลงด้วยแจกเพลงแจกกอ
เบลล่างเบลล่างเบลล่าง
เพลด้วยข้างในผมหิวเพลด้วยเลย
เบลล่างเราจากของ
เฮ้ยไปด้วยกันหมดนะต้องหมดนะไม่หมดไม่หมดโดนนะ
ตัวเล่นหมดเลยเมื่อกี้
ไม่เที่ยงคืน4 49 49เที่ยงคืน
เมื่อกี้รามบอกว่าเดี๋ยวได้ของปุ๊บไม่เดี๋ยว
ไปเบลล่างเบลล่างไปเอาเพลงไปเอาเพลงไอ้ดีป่ะ
เบล
โตเกียวไหมโตเกียวไหมโตเกียว
เบิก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 เจ๊เดี๋ยวเขาใจเพลงเจ๊เอาเพลงใส่ตู้นะ
ได้พี่
เก็บเนียนๆนะสัก10 20
โทษเพื่อนโทษโทษ ไอ้หลังเพื่อนเจ็บปะ
ไม่เป็นไรเพื่อน มายิ้ม เป็นไงดูโอเคไหมอุ่นดูไหมโอเคไหม
สนุกเพื่อนสนุก
เออมาดู feel แบบเออนั่นแหละมึนๆนั่งหน้า DMH อ่ะก็ feel เดิมอ่ะ
จริง สนุกกู enjoy กู enjoy กูแบบ enjoy ใจ กู enjoy กันหมด
ไอ้ DMG
enjoy ก็โอเคแล้ว
มาทำอะไรนะ